สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kru Elly ในวันอังคารนะคะ วันนี้นะคะ Kru Elly จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับภาวะเรือนกระจก เด็กๆรู้ไหมคะว่าภาวะเรือนกระจกเกิดขึ้นได้อย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ภาวะเรือนกระจกนะคะ เกิดจากการเผาเศษขยะ การปล่อยควันพิษจากรถยนต์ การปล่อยควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม เมื่อควันต่างๆนะคะ จากการเผาขยะและการปล่อยควันพิษลอยขึ้นไปสะสมในอากาศเป็นจำนวนมาก จะทำให้โลกของเรานะคะ เต็มไปด้วยควันหนาๆ ความร้อนจึงไม่สามารถระบายออกไปได้นะคะ และอากาศต่างๆก็ไม่สามารถเข้ามาได้ ส่งผลให้โลกของเรานะคะ ที่เราอาศัยอยู่นะคะ ร้อนขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ก็คือภาวะเรือนกระจกนั่นเองทำให้โลกของเราร้อนขึ้นนะคะ เรามา ทบทวนสระเออกันอีกรอบนึงนะคะ สระเออ กอเออเกอ ขอเออเขอ จอเออเจอ ทอเออเธอ ลออะละ มอเออเมอ ละเมอ วันนี้นะคะคนที่ฝากหนังสือร่องรอยการเรียนรู้นะคะ ไปที่หน้า 42 43 นะคะ ให้เด็กๆนะคะ กากบาททับนะคะ รูปภาพที่ช่วยนะคะลดภาวะเรือนกระจกนะคะ อย่างเช่นอะไร A B C รูปไหนช่วยลดภาวะเรือนกระจกคะ รูปที่ไม่ปล่อยควันพิษก็คือปั่นจักรยานเด็กๆก็ กากบาทข้อ B นะคะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 นะคะ 4 ข้อด้วยกันนะคะ ต่อไปหน้า 43 นะคะ วงกลมนะคะ รูปภาพที่ผิดปกติอยู่ 5 จุดด้วยกันนะคะ เด็กลองสังเกตรูปภาพดูดีๆ แล้ววงกลมนะคะ ฝากใบงานค่ะนะคะ ใบงานคำศัพท์สระเออนะคะ เขียนตามรอยนะคะ แล้วก็เขียนเองด้วยนะคะ ส่วนนะคะห้อง K3A นะคะ แบบฝึกหัดคณิตเล่มนี้นะคะ Kru Elly ฝากให้ทำหน้า 14 เป็นคณิตเชาวน์ปัญญาง่ายๆนะคะ 14 นะคะ เริ่มตั้งแต่หน้านี้เลย 14 15 16 17 18 19 นะคะ Kru Elly ฝากทำไว้ด้วยนะคะ เล่มนี้ 14 ถึงหน้า 19 ค่ะสำหรับภาวะเรือนกระจกวันนี้ Kru Elly ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ